นี่คือ ในเมืองศรีสะเกษนะครับ ถนนขุขันธ์ ร้านที่เราจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักนะครับข้างหน้าเราเดี๋ยวเรา ลงไปซื้อก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเดินเที่ยวกันนะครับ ครับวันนี้เราซื้อเมล็ดพันธุ์รวมๆนะครับผักกาด
นะคะ
แตงไทยแตงกวาซื้อมาหมดเลยนะครับอ่าได้แล้วนะครับ กลับบ้านกัน ปลูกผักครับปลูกผัก ซื้อเก็บไว้ ครับร้าน ร้านนี้นะครับรวมเจริญนะครับ อยู่ตรงเลยทาง รถไฟข้ามทางรถไฟมานิดนึงนะครับฝั่ง ตลาดตลาดโคกมะเกลือนะครับทางศรีสะเกษนะครับสวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ได้มาเข้าเมืองนะครับ มา ซื้อของนะครับให้แม่ ก็ มาเดินผ่านช่วงแยกโคกเซ้งนะครับก็เห็นบรรยากาศแบบเก่าๆก็เลยเก็บมาให้ท่านกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่ครับ วิถีชีวิตของเอ่อเมืองศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศดีกว่าเรียกว่าบรรยากาศอ่ะ ถือให้ ก็มาซื้อเนี่ยครับพันธุ์ผักเพื่อจะไปปลูกนะครับ อ่ะอ่ะ
หลายๆอย่าง
เออหลายๆอย่างรวมกันมากับเฟื่องฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปขึ้นรถแล้ว นี่ก็เป็นร้านขายส่งขายปลีกนะโบราณ ไฟจะแดงแล้วครับเราจะข้ามถนน
ไฟแดงยัง
ไปเพื่อข้ามไป ครับกลางถนนก่อนนะครับเออ เข้าเมืองมานานมากนะครับ มาดูบรรยากาศในเมืองบ้างหลังจากที่เดินแต่ทุ่งนา ป่าเขาลำเนาไพร
<laughs>
<laughs> ไปดูน้ำดูอะไรก็ดูฟิวในเมืองศรีสะเกษบ้างครับ นี่กำลังเดินไปหารถนะครับ เดินไปขึ้นรถเพื่อเมื่อกี้มาซื้อพันธุ์ผัก รถโนวา
รถรุ่นเก่า
<laughs> รถรุ่นเก่า ว่าโนวากับอะไรนี่ คอนคอร์ดเนาะ คอนคอร์ดครับพี่น้องคอนคอร์ดนะครับ นี่โนวานะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับพี่ นี่โนวา รถช่างนะครับ
รุ่น
โนวารุ่นนี้ถือว่าปีเก้าสิบ
โอ้ย รุ่นนั้นเขาลื้อเหรอ
นะสุดยอดมาก
อืม
แล้วก็คอนคอร์ดนี่ก็จะโกงของนะครับแวะทักทาย พี่น้องชาวศรีสะเกษ <laughs> นี่คือแยก เรียกแยกอะไรแยก เส้นตรงนี้ข้างหน้าเราเนี่ยถ้าถ้าไป ซ้ายมือเราเนี่ยไปขนส่งนะครับไป ทุ่นเฮง นี่ก็แยกตรงนู้นเป็นทุ่นเฮง นี่คือถนนวันเฮง ถนนกวางเฮงตรงนี้โน่น พบเจงไอ้ทุ่นเฮง แล้วก็ไปบขสนะครับ ไปเดินไปขึ้นรถกัน บรรยากาศก็คึกคักอยู่นะครับวันนี้เป็นวันอังคารคึกคักอยู่ ไปกลับบ้านกันครับวันนี้ก็มาพามาเดินเที่ยวนะครับศรีสะเกษเป็นระยะทางสั้นๆแต่ว่าก็หลากหลายไปด้วย หลากหลายไปด้วยร้านค้าร้านขายแล้วก็บรรยากาศผู้คนสัญจรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้าเมืองมานานมากแล้ว ขอบคุณครับที่รับชมพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ